สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะสำหรับมื้อนี้ซ้อเขียวกลับมาตามแนวทางตัวเลขจากอ่าคุณยายสายบุญเนาะผู้ใหญ่ใจดีมีเมตตาเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะซ้อเขียวไม่หยิบผ้าเตรียมงานไปมื้ออื่นงานหมอเสงไทยแลนด์ซ้อเขียวต้องไปเป็นวิทยากรให้เพิ่นค่ะแล้วก็ไปเป็นนางรำถวายองค์เทพเทวันอยู่เทิงสวรรค์เบียงบนเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เฮามองบ่เห็นแต่ก็มีโอกาสได้เฮ็ดได้ทำก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเลยค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะซ้อเขียวได้ยินข่าวว่าซ้อเขียวจะได้เป็นนางรำเด้อว่าซั่นซ้อเขียวดีใจค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะซ้อเขียวไปหยิบผ้ามื้อนี้เนาะอ่าเฮียนคุณยายสายบุญนี่ค่ะก็เลยมาเล่าเรื่องเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะว่าคุณยายนี่เราว่าเราฝันแม่นว่าซั่นค่ะเอ่อซ้อเขียวไปงานหมอเสงนี่ก็ผู้ใดอยากจะร่วมสนุกนำกันไปนำกันก็ขอเรียนเชิญเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะทุกอย่างคือสายบุญไม่ว่าจะทำที่ไหนเราก็มีสายบุญด้วยกันอยู่ไสก็เป็นบุญค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะลองมาเบิ่งความสนุกสุขสนานในศูนย์บริษัทหมอสิงห์ไทยแลนด์อยู่อ่าบ้านนาคาเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะใครอยากมาก็มาได้ค่ะติดต่อซ้อเขียวมาเด้อซ้อเขียวจะได้จองอ่าบัตรกับข้าวกับน้ำไว้ให้เนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะมาหมอสิงห์บ่ขาดมีแต่ความสุขค่ะบ่มีทุกข์จักอย่างมีแต่ความสุขค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะสุขภาพก็ดีร่างกายก็ดีจิตใจก็ดีเนาะกินอิ่มหนำสำราญนอนฟรีอยู่ฟรีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะห้องแอร์ล้วนๆค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะสำหรับมื้อนี้ก็มาเข้าเรื่องราวกันเนาะว่าซ้อเขียวไปอ่าเฮียนคุณยายสายบุญซ้อเขียวไปหยิบผ้าดอกที่แรกเพิ่นก็บ่รู้ดอกว่าซ้อเขียวจะไปบ่รู้จักซ้ำว่าซ้อเขียวเฮ็ดช่อง YouTube <laughs> บัดนี้พอแบบว่ามาโอ้น้องลาไปจังได๋ซั่นคนเคยรู้จักกันเนาะค่ะเป็นสาวนางรำนำกันพร้อมค่ะบัดนี้เพิ่นก็เลยบ่เห็นซ้อเขียวโดนเนาะเพิ่นก็เลยเว้าเรื่องราวของซ้ออ่าเรื่องราวของเพิ่นน่ะให้ซ้อเขียวฟังเพราะว่าซ้อเขียวก็บอกว่าตัวเองนี่เป็นยูทูบเบอร์แล้วฝากช่องแหน่ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะเพิ่นก็เลยบอกว่าเอ้าที่แรกก็บ่ว่าเดะความฝันแต่ว่าเว้ากันไปนะไปหลังก็เว้าแซวมาหาความฝันค่ะแต่ก่อนจะไปเล่าเรื่องความฝันปัจจุบันให้ฟังก็คือเรามีตำนานว่าเราถูกมานี่ทั้งปีเลยค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เป็นหยังเราคือฝันดีเป็นหยังคือฝันแม่นโดยที่เฮ็ดกองบุญอีหยังมาเราก็บ่รู้ตัวเด้ที่แรกแต่พอเรามาคิดนำกลเรากลับรู้ซึ้งถึงการทำบุญแบบนี้มากค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะว่าเราเฮ็ดแล้วมันได้ผลค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะมาเที่ยแรกเลยบุญสิ่งแรกของเราก็คือศพไร้ญาติค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะเราอยู่เฮือนของเราดีๆมีผู้หญิงคนหนึ่งมาเว้าเรื่องเล่าวการตายของญาติพี่น้องเพิ่นนี่ล่ะว่าบ่มีญาติเนาะค่ะบาดที่นี้เราก็เลยนำไปเบิ่งว่ามันแม่นอยู่บ่หรือว่ามาเว้าเล่นโกหกหลอกลวงเอาเงินคนซื่อๆบ่ว่าซั่นเรานำไปเบิ่งปั๊บ เราก็ได้ร่วมทำบุญไปนำเลยงวดนั้นก็ถือว่าเป็นยอดที่สมควรหลายเติบแล้วก็มีอีกผู้ชายคนหนึ่งที่เห็นยายคนเนี่ยยายสายบุญนี่ได้ทำบุญในจุดนี้โดยที่บ่รู้จักกันมาก่อนนี่ก็เลยร่วมสมทบเงินส่วนนั้นไปร่วมทำบุญกับศพไร้ญาติผู้นี้นำกันค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะหลังจากนั้นมาคุณยายก็เริ่มดีขึ้นมีชีวิตที่ผันเปลี่ยนขึ้นค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะและหลังจากนั้นบุญใหญ่ของเราก็คือมาจากคนที่มายืมเงินเพิ่นเป็นพี่เป็นน้องรู้จักกันข้อหักตายยืมเงินเป็นแสนก้อนใหญ่ๆนะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะค่ะเพิ่นก็ไปขับรถมานี่ขับรถแล้วข้อหักตายรถพาลงค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะข้อหักตายได้ยินแต่บอกว่าซอยแน่ซอยแน่ว่าซั่นคนที่เขาได้ยินเนาะเพิ่นก็เว้าสู่ฟังมาแบบนั้นพอเราได้ไปเฮ็ดบุญสุนทานตรงนี้ว่าไปเคาะกะโหลงบอกศพผู้นี้ว่าข่อยบ่เอาคืนดอกเด้อเงินที่เจ้าเป็นหนี้ข่อยข่อยอโหสิข่อยทำบุญไปนำเจ้าเด้อแต่ว่าให้เจ้ามาให้โชคให้ลาภข่อยแน่ว่าซั่นเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้องถูกหลักใหญ่คือกันยืมไปเท่าใดได้ก้อนละเท่านั้นเด้ยืมหลักแสนได้หลักแสนค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะนี่ล่ะเราถึงมีจุดประสงค์เมื่อนตาอาปากมาได้เท่าทุกวันนี้ค่ะอยู่ดีสำบายบ่เคยลำบากค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะนั่งอยู่เฮือนหยิบผ้าซื่อๆแต่ก็ใส่บุญผ้าวาสนาทรงซอยน้ำเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะเราเฒ่าแล้วเด้หกสิบกว่าแล้วจ้ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะมาเรื่องเล่าของปัจจุบันบัดนี้ตำนานปัจจุบันนี้เราก็ว่าเราฝันแม่นอยู่แล้วเราก็เลยเว้าสู่ซ้อเขียวฟังว่าเราย่างไปเนี่ยทงไฮ่ทงนานี่มันมีเป็ดตัวหนึ่งค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะอยู่ในขี้ตมในขี้ตมเด้ไอ้นอนอยู่ในโพรงแบบเป็นโคลนน่ะบัดนี้เราย่างไปละเป็ดตัวนั้นน่ะ <coughs> เป็ดตัวนั้นแหบตีนแล้วค่ะพี่น้องเอาปากแหบตีนกับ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 หลังตีนเนาะแล้วก็เลยก้มเบิ่งเพิ่นว่ามันเป็ดพะนะบัดนี้เราก็เอามือไปส่วนเอาเป็ดตัวนั้นออกมาเอามาวางไว้เอามาอุ้มไว้บ่แม่นวางหรอกเอามาอุ้มไว้นั่นแนมไปผัดไปเห็นปูอีกว่าซั่นเราไปคว้านเอาปูมาเป็นโพรงไหมค่ะโพรงที่เป็ดอยู่แล้วมันจะกว้างใหญ่เนาะไปจกเอาปูขึ้นมาว่าซั่นค่ะได้เต็มกะคุเลยค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะแต่บังเอิญในช่วงนั้นในขณะนั้นมันเล่าแม่เราคือมีความรู้สึกว่าแม่เราเอากุ้งมาวางไว้ให้อีกกะมังหนึ่งว่าซั่นกุ้งกามกามค่ะพี่น้อง เอฟ ซี กุ้งใหญ่ว่าซั่นค่ะนี่ก็คือเป็นนิมิตหมายที่ดีอีกชนิดหนึ่งเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะแต่ ปูน่ะเราเห็นน่ะแล้วเอาตีนไปเคลียร์เคลียร์แม่พี่น้อง เอฟ ซี ว่ามันตายบ่มันขึ้นนิ่งแล้วซั่นเป็นปูเนียมค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะเอาตีนไปเคลียร์แล้วปูมันกระดิ่นอยู่มันกลายเป็นปูเนียมค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เคยเห็นปูเนียมบ่คือปูนิ่มที่บ้านได้แข็งโตเนาะค่ะเพิ่นหยิบขึ้นมาน่ะ ที่นี่ก็กลายเป็นแห่งของความฝัน แล้วตีเลขตัวนี้คือหยังตีพี่น้องแล้วตีเก้าห้าแปดค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะแต่ดุลพินิจพิจารณญาณของพี่น้องนี่ใส่ดุลพินิจเด้อ คิดดูว่าความฝันนี่จะออกมาเป็นตัวใดก็แล้วแต่พี่น้องจะตีไปเนาะ แล้วแต่จะจัดไปแต่คุณยายสายบุญแล้วตีให้มาเก้าห้าแปดหางเดียวค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะก็ถือว่า ชัดเจนในความฝันเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะฟังให้ดีฟังให้ย้ำ จำให้ได้คำฝันนี่คือเพิ่นไปเห็นเป็ด อยู่ในขี้ตุ่ม เพิ่นย่างไปเป็ดตัวนั้นแหบตีนแล้วก็เราจะเห็นเนาะพอเราหยิบเป็ดตัวนั้นขึ้นมาปั๊บมาอุ้มไว้แล้วแนมไปแล้วผัดไปเห็นปูแล้วเอาตีนไปเคี่ยปูปูมันละเป็นนิ่มๆว่าซั่นมันเป็นปูเนียมค่ะ แล้วก็ขนปูขึ้นมาได้ทั้ง สีหนึ่ง บัดที่นี่ในความรู้สึกของเราคือจังว่าแม่แล้วนี่เอากุ้งกามกามมาอีกกะละมังหนึ่งแม่แล้วตายแล้วค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะเบิดบุญไปแล้วยายเราก็เลยตีเลขให้มาว่า เก้าห้าแปดมาสั่นค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะเลขสามตัวคือเก้าห้าแปดหางเดียวค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะแต่สำหรับพี่น้องจะตีเป็นตัวใดก็ใส่ดุลพินิจพิจารณญาณในการตีเด้อ ฝันว่าจังซี่ล่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะเดี๋ยวซอเขียวจะไปสรุปตัวเลขให้พี่น้องฟังค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะสำหรับเลขคุณยาย สายบุญฝันแม่นเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดพศหกสิบหกนะคะคุณยายสายบุญฝันแม่นสามตัวตรงๆเน้นๆคือเก้าห้าแปดค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะหางเดียวเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะชอบก็จัดคัดกระพานค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะแต่สำหรับผู้ใดค่ะ จะตีเป็นตัวอื่นกะแล้วแต่ดุลพินิจแต่ละบุคคลเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะซอเขียวก็ได้แต่แค่แนะนำเพื่อเป็นแนวทางเนาะขอบบุญขอบคุณเจ้าของความฝันเจ้าของตัวเลข ในขณะนี้ด้วยนะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะขอฝากไว้ทางช่องซอเขียวขอบคุณเจ้าของตัวเลขหลายๆค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะที่ให้แนวทางมาให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนได้เรียนรู้ได้ศึกษาได้พินิจพิจารณญาณได้เป็นแนวทางค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะจังใดคลิปนี้ค่ะขอขอบบุญขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหลายๆที่เข้ามาให้กำลังแรงใจซอเขียวค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ